3 แร่ธาตุค่ะที่ผู้ป่วยโรคความดันต้องกินเพิ่มมากขึ้นคือโพแทสเซียมค่ะแมกนีเซียมและแคลเซียมนะคะ เพราะนั้นค่ะมีแค่1เล่มนะคะในบ้านก็สามารถช่วยได้ทั้งคนที่มีภาวะไตเสื่อมนะคะกับมีภาวะความดันโลหิตสูงเพราะเป็นความดันโลหิตสูงแล้วต้องเลือกหน้านี้โพแทสเซียมสูงๆเข้าไว้นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคความดันนะคะนอกจากต้องกินผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเน้นๆนะคะก็ ต้องทานพวกกลุ่มที่มีแมกนีเซียมสูงด้วยส่วนใหญ่ก็อยู่ในผักผลไม้นี่แหละค่ะเนาะแล้วก็ทานถั่วธัญพืชให้เพิ่มมากขึ้นด้วยทานข้าวกล้องค่ะสำหรับผู้ป่วยความดันแล้วก็กินงาต่างๆเพื่อที่จะได้เพิ่มแคลเซียมด้วยแต่โซเดียมนะผู้ป่วยความดันนะคะคุมเลยนะนี่จะบอกว่าคุมเข้มยิ่งกว่าผู้ป่วยโรคไตอีกนะแล้วความดันคุณจะลง แล้วทีนี้ผู้ป่วยความดันต้องคุมโซเดียมเปิดไปหน้าไหนทีนี้ นะคะพี่สมศรีถามว่าซื้อที่ไหนซื้อได้ที่นี้เลยค่ะสามารถที่จะทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะถ้าสั่งซื้อกับนี้นะคะก็นี้จะมีบริการเป็น coaching เรื่องสุขภาพให้ด้วยนะคะเพื่อให้สามารถใช้คู่มือเล่มนี้ได้อย่างแบบคุ้มค่าเลยแล้วก็สามารถปรึกษาเรื่องสุขภาพอื่นๆกับนี้ได้ด้วยถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศเพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะเรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ